เรื่องเกมนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็ ค่อนข้างน่าผิดหวังกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าก็ รู้สึก เรียกอะไร happy กับ ความมุ่งมั่นของนักเตะที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยในเรื่องของ character ผู้เล่นแล้วก็เกม pressing ที่เราพยายาม ใส่ให้กับนักฟุตบอล นะฮะก็เขาก็ทำได้ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามมุ่งมั่น กับการเล่นนะฮะแล้วก็ ก็ต้องชื่นชม โปลิศเทโรด้วยนะเพราะว่าเขาเล่นด้วยความอดทนแล้วก็มีวินัยแล้วก็รอจังหวะ ที่สมาธิเราอาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยก็เสียประตูในจังหวะที่ โอเคก็อาจจะ มี อาจจะต้องแก้ไขในเรื่องความเสี่ยงในการเล่นมากขึ้นเลยว่าเอ้ย คู่ต่อสู้เขารอที่จะฉวยโอกาสแบบนี้เราควรจะ เสี่ยงการเล่นให้น้อยลงในเรื่องพื้นที่แดนสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ สิ่งที่ต้องปรับปรุงนะของทีมก็คือเรื่องของการเรียนรู้ที่จะเล่น ด้วยเชฟที่เป็นรายละเอียดที่เราต้องการอะไรเงี้ยว่าเราก็พยายามใส่ให้เด็กแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมีความผิดพลาดเรื่องรายละเอียดเล็กๆในช่วงท้ายๆที่อาจจะ มีความสับสนในการ เล่นและเล่นตามความต้องการของตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่ก็เขาก็พยายามแสดงให้เห็นว่าเขาเปลี่ยน เรื่องของการเล่นไปแล้วนั่นคือสิ่งดีที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นในแมตช์ต่อๆไปถ้านักเตะพยายามปรับตัวเข้าหาแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการใน detail เล็กๆอะไรเงี้ย
โอกาสไป
ครับ
ACL นี่ค่อนข้างจะริบหรี่ พี่แบนมองไง
คือจริงๆมันเป็นงานยากแต่เข้ามาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า3คืออันดับบนๆที่ไล่กันที่เขานำแต้มกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทีมเดียวในอันดับ4ที่เขานำเรามันมีไล่ลงมาเพราะฉะนั้นมันต้องรอให้ 3-4 ทีมพวกนี้เกิดความผิดพลาดพร้อมๆกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะถ้าเราชนะแต่อีก2ทีมไม่ผิดพลาดอีกทีมผิดพลาดเราก็ยังตามเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันถึงบอกเป็นงานยากเหมือนกันในการที่จะไล่อะไรเงี้ยแต่เราหวังลึกๆว่าคู่ต่อสู้ข้างบนใน อันดับ3อันดับ4จะพลาดด้วยแล้วก็เราก็ชนะหมดแล้วก็เรามีโอกาสอะไรแบบนี้ทีนั้นก็ มันอาจจะลดโอกาสจากแมตช์นี้ไปแต่ว่าสิ่งที่ได้คือว่าความตั้งใจของเด็กๆที่กลับมามีความมุ่งมั่นในการเล่นมากขึ้นโอเคนะแล้วก็เล่นอยู่ในระเบียบวินัยพอสมควรในสิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ย
Thaileague นัดต่อไปพี่ต้องเจอกับบุรีรัมย์
ครับ
มองไงฮะ
ก็เป็นทีมในระดับเดียวกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่เราอยู่ในช่วงปรับจูนเหมือนกันเพราะฉะนั้น ลึกๆเราก็หวัง3แต้มถ้าเผื่อเด็กสามารถเล่นได้ตามแท็กติกแล้วก็สามารถปรับตัวเข้าหาเรื่องของวิธีการเล่นที่เราต้องการได้อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสหมดนะ
แไมเคิลเป็นยังไงบ้าง
ไมเคิลเจ็บไหล่ตั้งแต่แมตช์ ก่อนไปเยือนตราดซ้อมวันก่อนไปอ่ะ ก็อาจจะเขาบอกว่ามีอาการขัดตรงแขนหัวไหล่หลังจากฝึกซ้อมเสร็จแต่จริงๆตอนฝึกซ้อมไม่มีอะไรเลยนะแต่พอออกมาแล้วเขาก็บอกเขายกแขนแล้วเจ็บมันก็เลยทำให้ต้องไป MRI ก็รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องข้อต่อเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ลุ้นอยู่ว่าแมตช์เอฟเอคัพอาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยให้คนอื่นเลยแล้วก็รอเล่นกับบุรีรัมย์เลยอะไรเงี้ยน่าจะหายทันตอนบุรีรัมย์พอดี
เรื่องของตัวผู้เล่นครับพี่
ครับ
ได้หลังผ่านไป3เกมมีคิดเห็นบางอย่างครับว่าเลข2อาจจะมีการปรับในส่วนไหน
ครับ อันนี้ต้องคุยกับผู้บริหารด้วยครับว่า เรามองเป้าหมายแบบไหนแล้วก็เรา เห็นว่าศักยภาพที่มีมันพอไหมที่บริหารกับโค้ชมองในจุดเดียวกันไหมถ้าต้องการปรับอะไรเงี้ยแล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยแต่ตัวผู้เล่นไทยที่มันมีอยู่มันสามารถทดแทนหมุนเวียนกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตำแหน่ง ตัวรุกที่เรามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์มันก็เป็นสิ่งที่เรากำลัง คิดอยู่ว่าเราจะทำไงต่อเพราะมันมีผลหลายๆอย่างครับ